ว้าว โอเคนะผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่แดนเทวดานะผมอันนี้ก็คือ first time ของผมผมก็ไม่เคยมาผมส่วนข้างในเป็นไงตามผมไปดูไป
และนี่คือแดนเทวดาที่ไม่ธรรมดา เป็นสวนขนาดใหญ่พื้นที่กว้างกว่า เก้า ไร่ จัดเป็นแลนด์มาร์คขนาดใหญ่ในอำเภอเมืองแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ โดยสวนแห่งนี้จะเป็นภาพจำลองของเขาพระสุเมรุและป่าหิมพานต์ โดยข้างในก็จะประกอบไปด้วยภูเขา ที่มีความสวยสดงดงาม ข้างในก็จะหล่อหลอมไปด้วยธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก สวนดอกไม้ หรือว่าต้นน้ำลำธาร ที่จะทำให้เราไปในที่นี้แล้วรู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างมาก ข้างในมีพื้นที่กว้างมาก เราเข้าไปอาจจะหลงทาง แต่เชื่อผมนะครับ จะไม่มีวันหลงลืม
มีงูด้วยนะครับผม เหมือนปลาไหลอ่ะ
ถ่ายวิดีโอไหม
ใช่
เอาในสองแซมไปเลย
ไป นี่คือในถ้ำนะ ว้าว สวยมากเลยมึง
และนี่คือภาพบรรยากาศในถ้ำนะครับผมจะมีหมอกควันจากไอน้ำพุ่งขึ้นมา เหมือนเราได้จำลองภาพเหตุการณ์ที่เราได้ขึ้นบนสวงสวรรค์เลยนะครับ
คือเย็นมากเลย นี่ในถ้ำนะผมนี่ในถ้ำ โอ้โหมีสาวๆด้วยนะ นี่คือในถ้ำนะผม
และนี่คือภาพเหตุการณ์ของนักท่องเที่ยวที่เห็นในศักยภาพของการถ่ายรูปของผม เขาจึงเรียกผมมาเป็นช่างภาพให้
นี่ครับผมอันนี้น้ำเนี่ย น้ำเนี่ยเขาไม่ให้เขาไม่ให้คนลงเล่นหรือว่าว่ายนะครับผมแต่ห้ามคนอื่นได้แต่ห้ามผมไม่ได้เดี๋ยวผมจะว่ายให้ทุกคนดูมาดู
และคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ
Wow.